สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่เอ่อเพิ่งออกมาเป็นร่างนะคะ น่าสนใจมาก คือร่างระเบียบนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ หกสิบเจ็ด ว่าด้วยการบริหารจัดการรุ่นฉบับใหม่ เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า โครงสร้างสาระสำคัญมันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อแนวทางการบริหารจัดการรุ่นนรต หกสิบเจ็ด เนี่ยเขามองไปทางไหนกัน
ครับ ก็อย่างที่ว่าครับ ระเบียบนี้เอ่อถ้าจะให้เปรียบก็คงเหมือนเป็นธรรมนูญ หรือเป็นพิมพ์เขียวของรุ่นเลยก็ได้ครับ คือเป็นการวางกรอบ วางกติกา เพื่อให้รุ่นมีความเป็นเอกภาพ มีความสามัคคีกัน แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องการดูแลสวัสดิการของสมาชิกในรุ่นไปยาวๆเลยครับ เป็นการสร้างความผูกพันระยะยาว
ค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ ทำไมต้องมีระเบียบใหม่ขึ้นมาคะ เห็นว่าใช้แทนฉบับเดิมปี หกสิบหก มีอะไรที่เอ่อเปลี่ยนแปลงไปหรือมีนัยสำคัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับ จากหลักการและเหตุผลที่เขาระบุไว้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการระบบที่เป็นมาตรฐานมากขึ้น คือให้การบริหารจัดการกิจการต่างๆของรุ่น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเงินหรือสวัสดิการเนี่ยเออมันเป็นไปอย่างเรียบร้อย แล้วก็ต้องเป็นเอกภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ด้วย เหมือนเป็นการวางรากฐานให้การดูแลสมาชิกกับครอบครัวเนี่ยเออมันต่อเนื่องยั่งยืน ไม่ใช่แก้ปัญหาการเฉพาะหน้าไป
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วโครงสร้างการบริหารใหม่นี้ก็น่าสนใจนะคะ ที่แบ่งเป็น สาม ส่วนหลักเลย มีทั้งคณะกรรมการกลางที่ปฏิบัติงานในกทมปริมณฑล แล้วก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษาที่เป็นอดีตประธานหรือผู้มีคุณวุฒิ และที่สำคัญคือคณะกรรมการภาคตั้ง สิบ คณะน่ะ ตามพื้นที่กองบัญชาการ
ใช่ครับ การมีคณะกรรมการภาคถึง สิบ คณะเนี่ย ผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เอ่อ ชัดเจนมาก มันคือการกระจายอำนาจแล้วก็กระจายความรับผิดชอบลงไปในพื้นที่ต่างๆ ทำให้การดูแลสมาชิกในแต่ละภาคเนี่ย มันใกล้ชิดขึ้น เข้าถึงปัญหาหรือความต้องการได้เร็วกว่าเดิม ต่างจากแบบเดิมที่อาจจะรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางเป็นหลัก ส่วนคณะกรรมการที่ปรึกษาก็เป็นการให้เกียรติแล้วก็ดึงประสบการณ์ของอดีตผู้นำหรือผู้ใหญ่ในรุ่นมาช่วยให้คำแนะนำดีๆได้ครับ
อืม การมีส่วนร่วมนี่ดูกว้างขึ้นจริงๆนะคะ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ประเภทสมาชิกด้วย มีตั้งสามแบบน่ะ สมาชิกสามัญคือนรตหกสิบเจ็ด กับนตทห้าสิบเอ็ด แล้วก็มีสมาชิกวิสามัญที่สมัครเข้ามาแล้วผ่านการรับรอง แถมยังมีสมาชิกกิตติมศักดิ์ด้วยสำหรับผู้ทำคุณประโยชน์ที่ได้รับเชิญ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการเลือกตั้ง อันนี้ก็น่าสนใจ ระบบการเลือกตั้งนี้ดูพยายามทำให้โปร่งใสนะครับ ประธานกรรมการกลางเนี่ยมาจากการเสนอชื่อร่วมกันของกรรมการภาคกับกรรมการกลาง ต้องรวมกันไม่น้อยกว่าสามคน แล้วให้สมาชิกทั้งหมดเป็นคนเลือกตั้ง วาระสองปี
อ๋อ คือให้สมาชิกทุกคนมีสิทธิ์เลือกผู้นำส่วนกลางเลย
ครับผม ส่วนประธานภาคก็มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกในภาคนั้นๆ วาระสองปีเหมือนกัน ก็คือเป็นการให้อำนาจกับเสียงส่วนใหญ่โดยตรง แต่ว่าเอ่อก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะบริหารจัดการความคาดหวังที่หลากหลายของสมาชิกได้ดีแค่ไหน
ค่ะ แล้วก็มีกลไกตรวจสอบด้วยเรื่องการพ้นตำแหน่งของประธานที่ระบุเหตุไว้ชัดเจนเลย ตั้งแต่ครบวาระ ลาออกไปจนถึงมีมติให้ออก หรือแม้แต่สมาชิกเกินครึ่งลงชื่อให้ออกก็ได้
ครับก็เป็นการคานอำนาจกันไป อีกเรื่องที่น่าสนใจคือบทบาทหน้าที่ต่างๆครับ ระบุไว้ละเอียดมากจริงๆฮะตั้งแต่ประธานกรรมการกลางที่ต้องกำหนดนโยบาย เป็นผู้แทนรุ่น ดูแลทุกสุข อนุมัติการเงิน จัดประชุม เลขานุการก็ช่วยประธานประสานงาน จัดการประชุม ดูแลเอกสารต่างๆ ฝ่ายการเงินก็ทำบัญชีรายงานการเงินทุก หก เดือน รับผิดชอบเรื่องฝากถอน แล้วก็ยังมีฝ่ายต่างๆอีก ทั้งกิจกรรม จัดหารายได้ ประชาสัมพันธ์ สวัสดิการ แต่ละฝ่ายก็มีภารกิจชัดเจน รวมถึงประธานภาคที่เป็นเหมือนศูนย์กลางในพื้นที่ ดูแลสมาชิกในภาค บริหารงบของภาคไป อันนี้น่าคิดครับ คือความชัดเจนมันก็ดี แต่ก็อาจจะท้าทายเรื่องความคล่องตัว ความยืดหยุ่น เวลาเจออะไรที่ไม่ได้คาดคิด หรืออยู่นอกกรอบที่วางไว้
ค่ะ แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ กรอบก็ชัดเจนเหมือนกัน การกำหนดวงเงินอนุมัติที่ต่างกันไป ประธานให้ หัวหน้าฝ่ายการเงิน ประธานภาค อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ วงเงินอนุมัติที่ประธานกรรมการกลางมีค่อนข้างสูงนะครับ ไม่เกิน สองแสน บาทต่อครั้ง และก็ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อปี อันนี้ก็สะท้อนว่าเขาคาดหวังให้ประธานเป็นคนขับเคลื่อนโครงการหรือกิจกรรมใหญ่ๆของรุ่นได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีกลไกให้หัวหน้าฝ่ายการเงินอนุมัติได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้ง ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และก็ประธานภาคมีงบประจำปีให้บริหารจัดการเองปีละ สองหมื่น บาท ก็เป็นการกระจายความรับผิดชอบตามลำดับชั้นไป ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการจัดการเงินรุ่นครับ เขากันเงินสำรองจ่ายไว้เลย ห้าแสน บาท แล้วส่วนที่เหลือมีการวางแผนจัดการแบบออม ห้าสิบ ลงทุน ห้าสิบ ซึ่งต้องทบทวนแผนทุกปีด้วย อันนี้แสดงให้เห็นความพยายามสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาวให้กับรุ่นเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ ดูคิดเผื่ออนาคตมากๆ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญมากๆค่ะ เรื่องสวัสดิการ ดูเหมือนจะครอบคลุมหลายกรณีเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องสวัสดิการนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลย ครอบคลุมทั้งสมาชิกสามัญและสมาชิกวิสามัญ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเงินบำรุงครบถ้วนนะครับ ก็จะครอบคลุมกรณีสมาชิกเสียชีวิต มีพวงหรีดให้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มีเงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาท ถ้าเป็นครอบครัวของสมาชิกเสียชีวิต ก็มีพวงหรีดเหมือนกัน ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วก็เงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท
โห ครอบครัวก็ได้ด้วย
ครับ บิดามารดา คู่สมรส บุตร แล้วก็มีกรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลเกิน เจ็ด วัน อันนี้ก็จะมีการไปเยี่ยม หรือมีเงินช่วยเหลือไม่เกิน ห้าพัน บาท กรณีทุพพลภาพ หรือกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ก็มีเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็กรณีประสบภัยพิบัติ ถ้าบ้านเสียหายทั้งหลัง ก็ช่วย หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเสียหายบางส่วนก็ ห้าพัน บาท
โห ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ
ครับ ถือเป็นการสร้างหลักประกัน สร้างความรู้สึกอุ่นใจให้สมาชิกนะครับ ว่ารุ่นจะไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก หรือยามที่ต้องการความช่วยเหลือ การขอรับสิทธิ์ก็ต้องแจ้งผ่านกรรมการภาค หรือกรรมการกลางไปตามระบบครับ
ฐาน มีความชัดเจน โปร่งใส แล้วก็เน้นการดูแลสมาชิกอย่างทั่วถึง เพื่อความยั่งยืนของรุ่นนรต หกสิบเจ็ด จริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ สรุปได้แบบนั้นเลย คือมุ่งเน้นการวางระบบที่ดี มีโครงสร้าง มีกติกาชัดเจน แต่ว่าเอ่อสิ่งที่น่าจะลองคิดตามหรือตั้งคำถามต่อไป ซึ่งระเบียบนี้อาจจะไม่ได้ให้คำตอบโดยตรง ก็คือว่าการมีโครงสร้างมีกฎเกณฑ์ที่ละเอียดมากๆแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อเอ่อจิตวิญญาณ หรือว่าพลวัตความสัมพันธ์จริง ๆ ภายในรุ่นยังไงบ้าง ความเป็นระบบระเบียบที่มากขึ้น มันจะมาพร้อมกับความยืดหยุ่นที่อาจจะน้อยลงหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในรุ่นจะปรับตัว แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโครงสร้างนี้ เพื่อสร้างความผูกพันที่แท้จริง ที่มันมากกว่าแค่ตัวระเบียบได้ยังไง อันนี้คงเป็นคำถามที่ต้องติดตามดูกันต่อไปในการปฏิบัติจริงครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง